จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิดนะคะวันนี้ไกรวิทย์พุ่มสุโขอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะหมอนิดค่ะ
ดีค่ะ
คำถามเดิมค่ะโดนตำหนิมาเลยว่าถามแล้วไม่ตอบนะคะตอบให้ค่ะแหมไม่ต้องกลัว ยาสมุนไพรที่เป็นยาที่ต้องต้มเองกับยาสมุนไพรที่กินเป็นเม็ดแบบไปซื้อกินได้เลย
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพหรือคุณประโยชน์ดีหรือไม่ดีต่างกันยังไง
อ๋อมีความต่างกันเยอะค่ะ อย่างเช่นยาต้มนะคะ
ค่ะ
ยาต้มเนี่ยคือคนไข้จะต้องมาหาหมอในการจับชีพจรในการตรวจดูลักษณะเอยวัดความดงความดันเอยซักถามประวัติเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นน่ะหมอถึงจะมาวินิจฉัยโรคของคนไข้ว่าคนนั้นเป็นแบบไหน แล้วก็ต่างแต่งยาตามธาตุของคนไข้ในการปรับสมดุล แล้วก็รวมทั้งในการรักษาโรคหลักที่คนไข้มาหาหมออันนั้นด้วยนะคะ
อืม
เพราะบางทีเนี่ย
ค่ะ
คนไข้มาหาโรคหนึ่งแต่จริงๆหมอก็วินิจฉัยแล้วก็ไปรักษาอีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะ
อืม
ตรงประเด็นก็คือรักษา
ค่ะ
ต้นเหตุนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยเพราะว่าคือแต่งยาตาม
ตามอาการตามคนคนนั้น
เฉพาะราย ใช่ตามตามเฉพาะรายของคนไข้นะคะไม่ใช่ทำออกมาขายแบบทั่วไปขายได้แบบกลางๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ส่วนยาเม็ดเนี่ย
อืม
ข้อดีก็คือทานสะดวกไม่ต้องต้มใช่ไหมคะ
ซื้อได้เลยมากระปุก
ใช่แล้วก็กินกับน้ำเปล่าได้เลยไม่ต้องลำบากแต่ข้อเสียก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ยาบางตัวที่เขาผสมมาในเม็ดนั้นนะเราก็ถอดออกไม่ได้ถูกไหมคะแล้วบางคนคนไข้คนนี้ มีภาวะหัวใจแต่มันบังเอิญในตัวยาในนั้นอ่ะมันมีตัวที่มีฤทธิ์ยาเมาเบื่อแสลงหัวใจอย่างเงี้ยเราก็ถอดออกไม่ได้อีกอย่างเงี้ยค่ะก็คือถอดแต่ง
อืม ก็คือต้องกินเข้าไป
เหมือนสะดวก ใช่สะดวกเหมือนกับยาต้มไม่ได้เพราะฉะนั้นความเสถียรน่ะหมอมองว่ายาต้มเสถียรกว่าแต่ว่ามันลักษณะแบบเหมือนกับโบราณค่ำคึกบางคนวัยรุ่นก็ขี้เกียจไม่ช้อบ
อืม อุ ยเดี๋ยวนี้มันง่ายค่ะไปที่ห้างเนี่ยมันมีหม้อต้มยาสมุนไพรแบบเสียบปลั๊กได้เลยง่ายมากแต่ว่าถ้าอยากจะแวะมาเจอหมอคุยกับหมอคลินิกอยู่ที่
อยู่แถวบางใหญ่ค่ะ
นะคะก็เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะเบอร์โทรหรืออะไรเผื่อจะต้องการสอบถามหรือว่าไปตรวจสุขภาพกับหมอได้นะคะเจอกันค่ะกับ
ค่ะ
episode หน้าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิดค่ะ
ขอบคุณ